ตอนนั้นฉันเคยเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่กล้าสบตาใครเลย สิวทำให้ฉันเก็บตัวไม่มั่นใจไม่กล้ายิ้ม แต่วันนี้ฉันยิ้มได้เพราะฉันเจอคูเรเดียนโฟมล้างหน้าองุ่นที่ล้างแล้ว bright หอมละมุนทุกสัมผัสคูเรเดียนทำความสะอาดล้ำลึกขจัดสิ่งสกปรกความมันและคราบเมคอัพได้อย่างหมดจด โดยไม่ทำลายสมดุลผิว ด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ที่อุดมไปด้วยวิตามินอ e, ีและกรดไขมันธรรมชาติ ช่วยผิวนุ่ม ชุ่มชื้น ฟื้นฟูผิวหมองคล้ำเผยผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมลดริ้วรอยจุดด่างดำ อ่อนโยนแม้ผิวแพ้ง่าย เพราะปราศจากแอลกอฮอล์พาราเบน และซิลิโคน พร้อมกลิ่นหอมละมุนจากองุ่นแท้ ในราคาเพียง 139 บาท โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 สิงหาคม 2568 นี้เท่านั้น ฟังช้าๆชัดๆสำหรับข้อมูลติดต่อ หาซื้อได้ที่ Facebook กิตยาปิ่นเจริญ Instagram _krittava08 หรือ add ไลน์ได้ที่ krittava08 อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะคูเรเดียนล้างแล้ว bright หอมละมุนทุกสัมผัส แค่กล้าล้างชีวิตก็เปลี่ยนได้